พระคาถาชินบัญชรเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในหนังสือชุด10เล่ม10เรื่องนี้จะมี พระคาถาชินบัญชรเกือบทุกเล่ม ก็สำหรับพระคาถาชินบัญชร บทสวดอัญเชิญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์รวมถึงพระปริตร ให้มาสถิตในกายตน บันดาลให้เกิดสิริมงคล ป้องกันรักษาคุ้มครองบังเกิดคุณ108ประการ ป้องกันภัยป้องกัน สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปนะคะ ก็สำหรับ พระคาถานี้ให้น้อมรำลึกถึงบุญบารมีของหลวงปู่โตพรหมรังสีนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานัง ปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทัยเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเก เกสเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุ สันทิตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกังทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธะโมละปริตัญจะ อาทานาทิยสุตตกัง อากาเฉชะทนัง อาสิเสสาปากาลสัญชิตา ชินานา นาวลสังยุตตาสัตตปากาลลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัตนัมหิ วิหารันตังมหีตะเลสถาปเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุกุโตสุลักโข Jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. สาธุ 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 ก็อยู่ในชุดหนังสือนี้นะคะ ใครอยากได้ไปท่อง 10 เล่ม 10 เรื่อง ในราคาชุดละ 150 บาทนะคะ ตกเล่มละ 15 บาทนะคะ จะซื้ออ่านเอง ซื้อแจกลูกหลาน ซื้อแจกเป็นธรรมทาน ก็อนุโมทนา สาธุ สาธุนะคะ ในหนังสือชุด 10 เล่ม 10 เรื่องนี้นะคะ โชคดีมีสุข สาธุ สาธุค่ะ